ลิต
ครับผม
ผู้เขามีความรู้เขาก็สิส่งมาให้
อืม
สัตว์ตัวการเล่นโทรศัพท์
อือฮะ
มันเป็นเรื่องนั่นเบา ไอ้ไอ้เบิ่งนี่ก็จีกัน
<laughs> เอ้ยวางสันเลยวะ อืม
สมองเอาแต่ของเชื่อทุกคน คนดีไม่อยากเอา
<laughs> ห้องดีเฮ็ดยากวะ <laughs>
โคนหายแต่ว่าลำนึง
คน อืม
ปลูกก็เองจริงๆแล้วสิเป็นหน่วยคึก
อืม เมื่อวานเนี่ย
จะได้ที่ใน
อืม
ก็ว่าเขียดมาเลี้ยง
อืม
เสียเงินในค่ำนึงเออคน
เด้ให้ลุงเราว่าหยังก็เลี้ยงกุ้งนี่ลุงเราว่า
ได้เบิดนั่นแหละ
อืมคันเฮ็ดก็ดีแหล้วคันพากันเฮ็ดได้
ได้ดีนะ
เขาสิเป็นผมสิเป็นทุนให้
สิเฮ็ดอยู่นี่
กลับมาจังสิ
บ่ได้กลับมาแล้วสิเอาไว้นั่นนี่ทมทีแล้วสิเฮ็ดลงมันเห็นตัว
บ่แล้ว อืม
ซื้อเหล็กซื้อหยังมามุงเชื่อม
อืมโอ้โหโหสีเล็กเลยวะ
เฮ็ดอย่างแน่นอน
ให้ละเฮือนได้พอเฮือนเด้
เอาไว้ก่อนให้หนูให้หนูอยู่ดีๆก่อนคนอยู่หลัง
<laughs> อืม เห็นเนอะ ไก่นี่สิแอมอยู่บ่ไก่
แอมเบิดนั่นแหละบ่อยากมันมาอะไรกินอยู่
เพราะว่าคันหมาเมือมา เขาก็เห็นอยู่
เห็นมันก็ไล่มันหมา
เห็นมัน เห็นก็ย่ำเห็นแล้วเนาะย่ำมันอันนี้มันก็บ่เห็นแล้ว
นั่นละมันก็เป็นสัตว์ละยามบ่เห็นมันคือมันกัด
อืม อืม
มันกัดยามบ่คนบ่เห็นนั่นล่ะคนเห็นบ่อยากเนี่ย
อืม เมื่อวานแล้วเดี๋ยวมา ไป ถอดสายยางก่อนนะครับตอนนี้กำลังไปอยู่ อืม ตามผมมาเลยนะครับ นี่ฮะมาดูไก่ครับ อ่าฮะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นะบ้านแบบใหม่ๆนะฮะ ถอดนะครับโอ้โห น้ำครับ น้ำไหลเต็มเลย โทษนะไม่มีคนจับถอดน้ำหรอก เปียกหมดเลยครับตอนนี้ อืมตามมาเลยครับเดินนะ พ่อ
มามาเข้ามาจะเข้าเนาะ
บอกว่าเขาถามเฮาเพื่อนเพชรเพื่อนเพชรไหม
ไว้ก่อน
<laughs>
เพชร
เฮียนเราอยู่ตรงหน้าพุ่น
แมนแมนลงทงหมดละ
โง่ไปซ้ายไปซ้ายมือ ลงไปพุ่นละ
จะเป็นคือภาษาพญายเด้อ เขาถามเฮาหัน มาจะใช้เนาะ นะฮะ วิธีการเล่นโทรศัพท์ให้ถูกต้องให้จังได
บ่ฮู้
ฮะ
กดเข้ากดออก มันจะถูกต้อง
เฮ็ด เฮ็ดให้มันบ่ผิดกฎ
แน่นอน
อืม
มันก็จึงหัวว่ามันมาแต่คนเสือๆคนเสือๆไปตาเบิ่งอยู่ได้เนาะ
<laughs>
นี่นะ
อ่าฮะ
คนเสือๆไปตาเบิ่งอยู่ได้นะ
เออ
คนเสือๆนะ
ต่อน้ำเรียบร้อยแล้ว
แล้วได้
อืม ทั้งว่าซั่วๆวะ
อืม
<laughs> มันก็มีเบิดน่ะเนาะทั้งทั้งดีทั้งชั่ว อืม ถามเงินไอ้พ่อใหญ่เพชรบ่ เพชรเอาฮู้อยู่เพชรตะพูนแต่ว่าบ่ฮู้แล้วว่าอยู่ไสซุมื้อนี้ <laughs> ถามผมบ่ได้อยู่เฮือนเนาะ เออต้องถามพ่อเนี่ยสงสัยพี่น้องกันเนี่ย อืม ไงฝนมีดกรีดยาง ฝนโดนเป็นชั่วโมงวะ
โอ้ฝนจะแล้วฝนแล้ว
อืม
ยังอยู่ซ้ำเลย
<laughs>
โอ้ยฝนแล้วจะได้ผ้าถาง
อืม